หนึ่งถึงสาม กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า จังหวัดระยอง ขอเชิญทุกท่านร่วมสัมผัสของดีแต่ละอำเภอ ไหว้พระดี เกจิดัง ณ Watlaharnrai หลวงปู่ทิม อำเภอบ้านค่าย จังหวัดระยอง แล้วมาช็อปให้จุกถูกใจไปกับสินค้ากว่า หนึ่งร้อย ล้านค้า พร้อมรับชมการแสดงทางวัฒนธรรม หนึ่ง กรกฎาคม ชมการแสดงย้อนรอยเมืองระยอง มองไปในตำนาน การขับขานเสภา ตำนานเมืองระยอง หุ่นกระบอกพื้นบ้าน ระยอง สู่กวีที่มีชีวิตพบกับน้องจิรวรรณ แก่นจันทร์ ธิดาชาวสวนระยอง ปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ทูตวัฒนธรรมจังหวัดระยอง คอนเสิร์ต จิ้งหรีดขาววงเทวัน และโฟล์กซองวงคำแก้ว สอง กรกฎาคม ชมหนังใหญ่วัดบ้านดอน หนังตะลุงคณะสอสืบสานศิลป์ ศิษย์กระบอกขึ้นพึ่ง โฟล์กซอง อ้ายเปเล่ แล้วมาสนุกเพลินกับคอนเสิร์ต อีทฟุตบาท สาม กรกฎาคม ชมนิทรรศการชุมชนคุณธรรม บูธสาธิตและจำหน่ายผลิตภัณฑ์พื้นถิ่น บูธสาธิตอาหารพื้นถิ่น และกิจกรรมอื่นๆ อีกมากมาย พร้อมใจใส่เสื้อสีเหลืองแล้วมาเดินเที่ยวงาน มหกรรมรวมพลังขับเคลื่อนจังหวัดคุณธรรม น้อมนำหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง ด้วยพลังบวร หนึ่งถึงสาม กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นี้ ณ Watlaharnrai หลวงปู่ทิม อำเภอบ้านค่าย จังหวัดระยอง จัดโดยจังหวัดระยอง และสำนักงานวัฒนธรรมจังหวัดระยอง หนึ่งถึงสาม กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า จังหวัดระยอง ขอเชิญทุกท่านร่วมสัมผัสของดีแต่ละอำเภอ ไหว้พระดี เกจิดัง ณ Watlaharnrai หลวงปู่ทิม อำเภอบ้านค่าย จังหวัดระยอง แล้วมาช็อปให้จุกถูกใจไปกับสินค้ากว่า หนึ่งร้อย ล้านค้า พร้อมรับชมการแสดงทางวัฒนธรรม หนึ่ง กรกฎาคม ชมการแสดงย้อนรอยเมืองระยอง มองไปในตำนาน การขับขานเสภา ตำนานเมืองระยอง หุ่นกระบอกพื้นบ้าน ระยอง สู่กวีที่มีชีวิตพบกับน้องจิรวรรณ แก่นจันทร์ ธิดาชาวสวนระยอง ปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ทูตวัฒนธรรมจังหวัดระยอง คอนเสิร์ต จิ้งหรีดขาววงเทวัน และโฟล์กซองวงคำแก้ว สอง กรกฎาคม ชมหนังใหญ่วัดบ้านดอน หนังตะลุงคณะสอสืบสานศิลป์ ศิษย์กระบอกขึ้นพึ่ง โฟล์กซอง อ้ายเปเล่ แล้วมาสนุกเพลินกับคอนเสิร์ต อีทฟุตบาท สาม กรกฎาคม ชมนิทรรศการชุมชนคุณธรรม บูธสาธิตและจำหน่ายผลิตภัณฑ์พื้นถิ่น บูธสาธิตอาหารพื้นถิ่น และกิจกรรมอื่นๆ อีกมากมาย พร้อมใจใส่เสื้อสีเหลืองแล้วมาเดินเที่ยวงาน มหกรรมรวมพลังขับเคลื่อนจังหวัดคุณธรรม น้อมนำหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง ด้วยพลังบวร หนึ่งถึงสาม กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นี้ ณ Watlaharnrai หลวงปู่ทิม อำเภอบ้านค่าย จังหวัดระยอง จัดโดยจังหวัดระยอง และสำนักงานวัฒนธรรมจังหวัดระยอง หนึ่งถึงสาม กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า จังหวัดระยอง ขอเชิญทุกท่านร่วมสัมผัสของดีแต่ละอำเภอ ไหว้พระดี เกจิดัง ณ Watlaharnrai หลวงปู่ทิม อำเภอบ้านค่าย จังหวัดระยอง แล้วมาช็อปให้จุกถูกใจไปกับสินค้ากว่า หนึ่งร้อย ล้านค้า พร้อมรับชมการแสดงทางวัฒนธรรม หนึ่ง กรกฎาคม ชมการแสดงย้อนรอยเมืองระยอง มองไปในตำนาน การขับขานเสภา ตำนานเมืองระยอง หุ่นกระบอกพื้นบ้าน ระยอง สู่กวีที่มีชีวิตพบกับน้องจิรวรรณ แก่นจันทร์ ธิดาชาวสวนระยอง ปี สองพัน ห้าร้อยหกสิบห้า ทูตวัฒนธรรมจังหวัดระยอง คอนเสิร์ต จิ้งหรีดขาววงเทวัน และโฟล์กซองวงคำแก้ว สอง กรกฎาคม ชมหนังใหญ่วัดบ้านดอน หนังตะลุงคณะสอสืบสานศิลป์ ศิษย์กระบกขึ้นพึ่ง โฟล์กซอง อ้ายเปเล่ แล้วมาสนุกเพลินกับคอนเสิร์ต อีทฟุตบาท สาม กรกฎาคม ชมนิทรรศการชุมชนคุณธรรม บูธสาธิตและจำหน่ายผลิตภัณฑ์พื้นถิ่น บูธสาธิตอาหารพื้นถิ่น และกิจกรรมอื่นๆ อีกมากมาย พร้อมใจใส่เสื้อสีเหลืองแล้วมาเดินเที่ยวงาน มหกรรมรวมพลังขับเคลื่อนจังหวัดคุณธรรม น้อมนำหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง ด้วยพลังบวร หนึ่งถึงสาม กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นี้ ณ Watlaharnrai หลวงปู่ทิม อำเภอบ้านค่าย จังหวัดระยอง จัดโดยจังหวัดระยอง และสำนักงานวัฒนธรรมจังหวัดระยอง หนึ่งถึงสาม กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า จังหวัดระยอง ขอเชิญทุกท่านร่วมสัมผัสของดีแต่ละอำเภอ ไหว้พระดี เกจิดัง ณ Watlaharnrai หลวงปู่ทิม อำเภอบ้านค่าย จังหวัดระยอง แล้วมาช็อปให้จุกถูกใจไปกับสินค้ากว่า หนึ่งร้อย ล้านค้า พร้อมรับชมการแสดงทางวัฒนธรรม หนึ่ง กรกฎาคม ชมการแสดงย้อนรอยเมืองระยอง มองไปในตำนาน การขับขานเสภา ตำนานเมืองระยอง หุ่นกระบอกพื้นบ้าน ระยอง สู่กวีที่มีชีวิตพบกับน้องจิรวรรณ แก่นจันทร์ ธิดาชาวสวนระยอง ปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ทูตวัฒนธรรมจังหวัดระยอง คอนเสิร์ต จิ้งหรีดขาววงเทวัน และโฟล์กซองวงคำแก้ว สอง กรกฎาคม ชมหนังใหญ่วัดบ้านดอน หนังตะลุงคณะสอสืบสานศิลป์ ศิษย์กระบกขึ้นพึ่ง โฟล์กซอง อ้ายเปเล่ แล้วมาสนุกเพลินกับคอนเสิร์ต อีทฟุตบาท สาม กรกฎาคม ชมนิทรรศการชุมชนคุณธรรม บูธสาธิตและจำหน่ายผลิตภัณฑ์พื้นถิ่น บูธสาธิตอาหารพื้นถิ่น และกิจกรรมอื่นๆ อีกมากมาย พร้อมใจใส่เสื้อสีเหลืองแล้วมาเดินเที่ยวงาน มหกรรมรวมพลังขับเคลื่อนจังหวัดคุณธรรม น้อมนำหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง ด้วยพลังบวร หนึ่งถึงสาม กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นี้ ณ Watlaharnrai หลวงปู่ทิม อำเภอบ้านค่าย จังหวัดระยอง จัดโดยจังหวัดระยอง และสำนักงานวัฒนธรรมจังหวัดระยอง